เฮ้ยป่าไม้เขียวนี่ว่ะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยเว้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยสิ่งมีชีวิตใหม่เหรอวะเฮ้ยโอ๊ยเหี้ยมันแดกกูเอาไอ้ที่นี่หาเรื่องกูเหรอกูมีโล่ถึงมึงจะไม่เห็นโล่แต่กูมีโล่ตีไม่เข้าเด้ตีไม่เข้าเด้เดี๋ยวนะนี่เหี้ยเนี่ยหัวปีโหเหี้ยเล่นโล่เกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ยแดกแดกไม่ได้วัด อะไรวะเนี่ยจะเอาเป็นว่าช่างแม่งมันเถอะจะว่าไปถ้าช่องกูมีการเปิดคลิปนี่มันจะเป็นยังไงอะประมาณนี้เหรอสวัสดีพวกเชียนี่และพวกโรคจิตทั้งหลายนี่คือ channel ของกูเชียนี่สตูดิโอยูทูบเบอร์ออฟไลน์แห่งประเทศไทยประมาณนี้เหรอกูว่าไม่เอาดีกว่าเชื่อกูไอ้เหี้ยมันยังมีตรงนั้นอีกตัวนึงฆ่าแม่งล้างบางไงแต่ตัวปัญหาฮ่าอีกไม่เข้าหรอกกูบอกเลยกูโคตรอึดเอาหัวปีมาตรงนี้ก็มีอีกตัวนึงเหี้ยสู้ต่อไปก็เสียเวลาไม่เอาดีกว่าเหี้ยแม่งอยู่เต็มป่าเลยเนี่ยเนี่ยอันตรายอันตรายที่นี่อันตรายจริงๆเหี้ยในป่าเหี้ยนี่มันไม่ใช่ป่าสดชื่นละนี่มันป่าอันตรายชัดๆเฮ้ยเหี้ยน่ะโอ้มีขั้วโลกกูไม่สนของมาให้กูเหี้ยเนี่ยบ้องกัญชาเอามานี่กูจะดูดอืมไม่เหี้ย ดูดไม่ได้ไอ้พวกเชี่ยนี่แม่งเต็มป่าเลยเว้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยหัวปีที่มีปากเหรอวะเอาง่ายๆนะป่าเชี่ยนี่ไม่ปลอดภัยสัตว์รีบออกจากที่นี่ดีกว่า อะไรวะเนี่ยเหมือนกูเห็นเหมือนกูเห็นเสือที่ผาละเฮ้ยใครมาสร้างบ้านในป่าวะเนี่ยโอ้ยเชี่ยหัวปีแกอยากกินไอ้ที่นี่เหรอไม่มีทางเพราะกูจะกินมันก่อนเอามาดิเคเรามาถึงที่นี่แล้วที่นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยก็จะเป็นบ้านร้างนะมองไม่เห็นว่าแดกเคี้ยนอยู่แล้วกันเอาล่ะปัญหาต่อมาคือเราจะเข้ายังไงช่างแม่งดิในเมื่อเราขุดได้โอ้เนี่ยเหรอเอาทางเข้าอยู่นี่เป็นบ้านที่ไม่ได้อยู่ซะเลยเฮ้ยมีคันโยกด้วยโยกแม่งเลยโยกไปก่อนเอ๊ะเสียงอะไรวะ โอ๊ยเชี่ยตีกูไอ้สัตว์เฮ้ยกองเหี้ยเนี่ยอืมโอ๊ยอะไรมันยิงกูอีกวะเนี่ยโหมืดเลยใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยเนี่ยพังแม่งเลยเอาล่ะต่อมาคือต้องมางงกับไอ้สิ่งนี้คืออะไรไขปริศนาเหรอเนี่ยไขปริศนากูไม่ค่อยเก่งด้วยเนี่ยดิจากทางไหนไม่ก็ทางหนึ่งแต่ไอ้เหี้ยนี่มันเข้าไปทางไหนวะเนี่ยลองเจาะดูสิเผื่อมีอะไรแปลกๆเฮ้ยนี่มันกล่องกูไขปริศนาได้ขี้เหมือนเดิมช่างแม่งมาเถอะออกจากที่นี่กันดีกว่านอนในบ้านใครก็ไม่รู้พวกหัวปีแม่งยังอยู่ตอนนี้เต็มไปหมดเลยเออจะว่าไปกูเพิ่งได้ข้อมูลมาว่าไอ้หลอดสีแดงที่กูเคยเห็นในคลิปก่อนหน้านั้นเขาบอกว่ามันเป็นหลอดของไอ้อัศวินแล้วใครมาตีกูไอ้หัวปีที่นี่เจ๋งมากมั้งที่นี่กูไม่คงไม่แวะกลับไปหรอกไอ้เชี่ยกูพายเรือมาไกลมาก กลับไปทีน่าจะมีแห้งอ่ะเดี๋ยวค่อยๆหาเดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละกว้างใหญ่ซะเหลือเกินหยุดเลยพวกหัวปีมึงไม่มีสิทธิ์มาแดกกูกูนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังขี้เกียจเดินไปเรื่อยๆไอ้เชี่ยหัวปีแกไอ้สัตว์ดูซิว่ารอบนี้กูจะเจอสิ่งมีชีวิตอะไรประหลาดๆไหมอัศวินเชี่ยนั่นแม่งอยู่ในถ้ำสงสัยต้องหาถ้ำใหญ่ๆนี่แหละภารกิจของนักผจญภัยปราบมันให้ได้นี่ไงที่นี่ เอาหัวปีมาใช่ไหมกูจะไปแดกกูจะไปต้มแดกก็แต่หัวปีนี่มัน แดกไงไว้สัตว์มันต้องไปถ้ำแบบไหนถึงจะเจอมันวะถ้ำแบบนี้เหรอก็ไม่น่าจะเจอง่ายๆหรอกมั้งเนี่ยใช้ไฟไปก็น่าจะเปลืองแดกเคี้ยวดีกว่าออกไปพวกเคี้ยไม่เจอสวินแต่เจอทองนี่แหละคุ้มค่าเตรียมตัวดำวูบได้เลย มืบจริงๆด้วยเห็นไอ้ชี้เขียวอยู่ตรงนั้นและอย่าคิดว่ากูจะไม่เห็นมันมึงคิดว่ามึงเนียนมากหรือไงวะฮะอยากระเบิดก็ระเบิดมาคือกูต้องขุดดิ่งขึ้นใช่ไหมแล้วกูลงมาทำไมวะเนี่ยเอ๊ะแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยไอ้เชี่ยนี่แกโว้ไอ้ทองแล้วก็ไอ้พวกเชี่ยเพชรไอ้แบบนี้มีโอกาสเจอไอ้เชี่ยอัศวินป่าวะเราจะรู้ได้ไงว่าอัศวินมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เชี่ยเผลอตกโอ้ยเหี้ยเกือบตายว่าจะได้กลายไปคุยกับเรามะม่วงซะละไหนๆก็ลงมาละขอสำรวจหน่อยแล้วกัน ไอ้แร่เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอไม่เอาต้องการไอ้อัศวินเออไม่มีฮะหาไงได้บ้างวะเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรดังพงเพงพงเพงว่าไอ้เหี้ยนี่พวกมึงว่ายน้ำกันสนุกไหมเนี่ยไอ้พวกเชียเพชรขึ้นมามึงโดนกูแดกแน่มึงขึ้นมาแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่เตรียมตัวกลายเป็นมะเขือหรือยังล่ะ โอ้ยกูนี่จะได้กลายเป็นมะเขือแทนเชียเพชรพวกมึงออกห่างจากน้ำแดงได้ไหมมึงลงไปงั้นกูก็ได้กินซุกี้พอดีดีสัตว์ออกมาไอ้เหี้ยดิ เชียเพชรมึงเจอกูไม่เจออะไรเลยแสดงว่าอัศวินไม่ได้อยู่ที่นี่งั้นไปดีกว่า กูเห็นไอ้เชียเพชรโหยังมีให้ลงลึกกว่านี้อีกแล้วเนี่ยก็ลงมาก็อย่างที่เห็นแหละไม่เจอหาอะไรเลยไม่เอาไอ้เชี่ยนี่ดีสัตว์ จะไม่ค่อยปลอดภัยเลยฮะนอนหน่อยดีกว่ากลางคืนมันเป็น สิ่งที่อันตรายเกินไปกว่าที่คนบอบบางอย่างกูจะไปได้แล้วนี่กูมาโผล่ไหนวะเนี่ยนี่คือการผจญภัยในป่าที่เชี่ยมากมีแต่เหี้ยเต็มไม่รู้เลยเนี่ยโดยเฉพาะไอ้หัวปีเนี่ยเต็มป่าเลยสัสต้องมาแดกกูเหี้ยนี่เออในที่สุดก็ได้ออกจากป่าสักที กูอยู่ไหนวะเนี่ยกูไม่พ้นป่าสักทีที่นี่มันทุเรศเกินไปเห็นไอ้หัวปีนั่นไหมเนี่ยว่ายน้ำมันก็ได้วะเอากูออกไปจากที่นี่กูหลงป่าไอ้เหี้ยกูจะเป็นเด็กติดป่าไปได้โอ้ยไอ้หัวปีอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแกงหัวปีโอ้ไม่นะแตงโมว้าวเข้าทีรู้สึกมืดมนเลยแต่ไม่ไม่ไม่กูจะไม่ยอมกลับเข้ามาในป่าเหี้ยนี่เด็ดขาดโอเคไม่มีทางไปต่อแล้วยังไงก็ต้องไปทางนี้ต่อใช่ไหม <sighs> อย่างแรกเลยกูต้องออกจากที่นี่ยังไงเอากลัวไปจากที่นี่ได้โปรดอยู่ในนี้มานานเกินไปแล้วในที่สุดก็ออกจากที่นี่ได้สักทีแล้วมันตามจริงมันก็มีคนบอกกูอยู่นะว่าอยากจะให้กูแบบลองไลฟ์สดแล้วก็ลองเล่นเกมแบบสดๆดูกูก็อยากทำหรอกแต่ กูไม่ว่างก็อยากทำแหละแต่ก็ไม่อยากทำในเวลาเดียวกันเห็นเกาะเชียนี่แล้วนึกถึงซีซั่นเก่าแต่กูไม่คิดถึงดีกว่าในที่สุดก็เจอเกาะใหม่สักทีหรือกูกลับมาที่เดิมมาเนี่ยที่นี่มันที่ใหม่ในที่สุดก็มาถึงเกาะใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วทำไมทุกอย่างมันดูง่อยแดกงี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ยังคงติดกับไอ้ป่าเขียวสดชื่นนี่อยู่แล้วก็ไอ้เหี้ยหัวปีมึงไปไกลเลยสัตว์ไอ้ป่าเหี้ยนั่นอีกแล้วเหรอได้โปรดโอ้ my god กูหนีจากตรงนู้นกูต้องมาเจอตรงนี้ไอ้เหี้ย